ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุภาพบุรุษฟินล่า ฟินแน่ ลองเลย สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ 090 695 8899 หรือทุกช่องทางออนไลน์ของฟินล่าได้แล้ววันนี้
คุณผู้ชมครับ ได้เวลาระเบิดความมันกันสุดๆแล้วครับ กับมวยคู่แรกของรายการครับ เพราะนี่คือ TheChampion มวยไทยตัดเชือก เรามาประเดิมศึกคู่แรกของรายการนะครับ เป็นคู่ชิงแชมป์นะครับ ประจำสัปดาห์นะครับ ในมุมน้ำเงินครับ เป็นการปะทะกันระหว่างนักชกนะครับชาวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับฉายาจอมแกร่งพันอึดครับจากค่ายนอตะวันในวัย 15 ปีครับ Fighting out the blue corner representing Chonburi, he is 15 years old, holding a professional record of 89 fights, 56 win and 31 lose. สถิติการชกครับชกมา 89 ไฟท์ชนะ 56 ไฟท์แพ้ 31 ไฟท์ครับ เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงิน จากจังหวัดชลบุรี ฉายาจอมแกร่งพันอึด ไก่เดือยเพชรนอตะวัน
คอเป็นทางสันหลังเป็นเหล็ก เรื่องใหญ่กลายเป็นเล็ก คอเป็นทางสันหลังเป็นเหล็ก คนลงทนจนตาย
ขอเสียงเชียร์ดังๆหน่อยครับ Ladies and gentlemen, fighting out the blue corner, representing Chonburi, please welcome ไก่เดือยเพชร นอตะวัน และคู่ต่อสู้ที่จะเข้ามาชิงเข็มขัดในมุมแดงครับเป็นชาวอำเภอบ้านตุงจังหวัดอุดรธานีฉายายมทูตน้อยจากแดนอีสานครับส่งตรงจากค่ายสศิริลักษณ์ในวัย 18 ปีครับ Fighting out the red corner representing Udon Thani. He is 18 years old, holding a professional record of 80, 87 fights, 59 wins and 27 lose. ในมุมแดงครับ สถิติการชกชกมา 87 ไฟท์ชนะ 59 ไฟท์แพ้ 27 ไฟท์ครับ เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดอุดรธานี ฉายายมทูตน้อยจากแดนอีสาน ยอดวิทยา สศิริลักษณ์
มากับความคึกโครม คึกขนองถึงใจก็คือเพลงรักจะปลุกวิญญาณให้คุณสั่นไหว
เอาขอเสียงเชียร์ดังๆนะครับ Ladies and gentlemen, fighting out the red corner, representing Udon Thani, please welcome ยอดวิทยา สศิริลักษณ์
มกราคมครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 27 แล้วนะครับ เราพบกันทางช่อง 8 ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 19:50 น.จนถึงเวลา 21:35 น.ครับ
ครับวันนี้กลับมาเจอกับเราเช่นเคยครับมีการชิงชัยกัน4คู่ครับ
นะครับวันนี้พบกับผมปฐมพงศ์ผลอารีพร้อมทั้งคุณกิตติพงศ์บุญยศนะครับ หรือว่าคุณแดงเขมราชนะครับ
ครับ
ผู้สื่อข่าวจากมวยสยาม
ครับวันนี้มารับหน้าที่แทนครับพี่เจี๊ยบจอมบึงนะครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ แล้วก็ไว้อาลัยให้กับคุณกิติพงศ์กุยรัตน์หรือว่าเจี๊ยบจอมบึงนะครับ ที่จากโลกนี้ไปไม่มีวันกลับด้วยการประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ก็ต้องขออาลัยไว้ณโอกาสนี้นะครับ
ครับคู่แรกเราไปเริ่มที่ประวัติของนักมวยมุมน้ำเงินกันเลยครับ ไก่เดือยเพชรนอตะวันครับมีชื่อจริงโสพลทรงกฎครับเป็นชาวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับปัจจุบันอายุ 15 ปีครับสถิติการชก 89 ครั้งชนะ 56 เสมอ 2 แพ้ 31 ครับมีแดนน่าโตโยต้าระยองครับเป็นเทรนเนอร์ครับแล้วก็ปรานพอุดมแก้วครับเป็นผู้จัดการส่วนเจ้าของค่ายเป็นคุณณรงค์ป้องทัพไทยครับ ขณะที่ประวัตินักชก ฝ่ายแดงครับยอดวิชาสศิริลักษณ์ครับมีชื่อเล่นนายวิทยาคำลาครับเป็นชาวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรครับ อุดรธานีครับอายุ 18 ปีครับสถิติการชก 87 ครั้งชนะ 59 เสมอ 1 แพ้ 27 ครับ โดยมีเก่งสยามเจ้าเวหาครับเป็นเทรนเนอร์แล้วก็ผู้จัดการทีมเป็นสิทธิโชคเมืองพัทยาและก็หัวหน้าค่ายครับคุณผู้ชงกิจขยันครับหรือว่าคุณหมาน้อยอุดรนั่นเองครับ
ใช่ครับใช่ครับ นั่นก็คือรองประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ
ครับ
เรามาดูครับคู่แรกอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับกับ TheChampion มวยไทยตัดเชือก นะครับ กรรมการผู้บริหารนี่ลีลาการไหว้ครูของทางฝั่งไก่เดือยเพชรนอตะวันนะครับ
ส่วนฝั่งยอดวิทยานี่ไม่ธรรมดาครับฉายาเขานิยมมาทูตน้อยจากแดนอีสานครับ
วันนี้ ดูลีลาการไหว้ครูของไก่เดือยเพชรนะครับ รูปร่างสรีระต้องบอกว่าทีมงานนั้นคัดมาใกล้เคียงกุ๊กยิสูสีครับ กรรมการผู้ว่าบนเวทีครับกรรมการใจดีรูปร่างวาสร้อยนะครับส่วนให้คะแนนทั้ง3ท่านนั้นยอดยิ่งเกษรมาลาชัยนาทหารวิเศษและก็สันธยาไพรอนันต์ครับ นี่ครับคุณ ที่ขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางฝั่งของยอดวิทยานะครับนั่นก็คือคุณเสก้อยแท็กซี่กิจขยัน 2016 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินไก่เดือยเพชรนั้นมีคุณประนพอุดมแก้วกาญจนาครับ เป็นคนขึ้นมาถอดมงคลให้ มาจากเยี่ยวดังค่ายดีด้วยกันทั้งคู่ครับ
ฝั่งมุมแดงนี่อายุ 18 ปีครับเป็นมวยรุ่นพี่ขณะที่ไก่เดือยทองฝั่งมุมน้ำเงินนี่ เพิ่ง 15 ปีเท่านั้นครับกำลังสดมาเลยครับ
อายุนั้นไม่สำคัญนะครับอายุเป็นเพียงตัวเลข15กับ
18 ครับ
โอ้โห
ห่างกัน 3 ปีต้องดูว่าจะมีผลหรือเปล่าครับกระดูก
3 ปี เอาละครับยกที่1เริ่มขึ้น ฝ่ายแดงนั้นยอดวิทยาฝ่ายน้ำเงินนั้นไก่เดือยเพชรไก่เดือยเพชรเล่นล่างก่อนเลยครับมีถีบสกัดไว้
มวยอีสานเจอกับมวยตะวันออกครับต้องดูว่าวันนี้ใครจะพิชิตชัยได้ครับ
เปิดเกมเข้าใส่เลยครับ พยายามขยับ
พิกัดนี่ต้องบอกว่าน่ารักน่าลุ้นครับ50
ขวา
กิโลกรัมนะครับ
และที่สำคัญนั้นเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับเจาะล่างก่อนแล้วครับไก่เดือยเพชรเจอถีบ ขยับมามีหมัด
รูปร่างนี่เป็นยอดวิทยาครับที่ดูจะสูงยาวกว่าครับ
ภาษามวยบอกว่าได้ลอยแต่โอ้โหดูครับหมัดขวาของไก่เดือยเพชรแล้วล็อกในกรรมการแยกออกมา
โอ้โหน่ากลัวครับหมัดขวาไก่เดือนเพชรจังหวะนี้หน้าหงายไปเลยครับยอดวิทยา
มาแล้วครับ 1-2 แล้วถีบไป ดูลีลาของทั้งคู่ครับ50 กิโลกรัม พิกัดกำลังน่ารักน่าลุ้นครับ
โอ้มาดูแล้วครับไก่เดือยเพชรโอ้ต่อยหมัด ตามสูตรแล้วครับเตะขาต่อยหมัดครับ
อ้าว ล็อกในกรรมการแยกออกมา ยอดวิทยาสูงยาวกว่า ไก่เดือยเพชรเจาะล่างก่อนครับมาตาม ตำราเลยครับ เจาะยางคว้ากระจก
ต้องดูครับยอดวิทยาวันนี้มาสูงยาวจะเข่าดีด้วยหรือเปล่าครับ
อ้าว ขยับเข้าไป ไก่เดือยเพชร ดูครับรูปร่างสรีระนี่ครับ อนาคตดีด้วยกันทั้งคู่ครับ
ตัดสินต้องเร่งเกมให้ออกอาวุธกันหน่อยครับชักช้าไม่ได้ครับ
โอ้โห โอ้โห แข้งประสานหมัด ไก่เดือยเพชรเจาะล่าง ยอดวิทยาพยายามจะเตะสูงแล้วล็อกในเจอเหลี่ยม พยายามขวางไว้ครับ
โอ้โห ขวางจังหวะนี้อยู่เลยครับยอดวิทยา
โอ้ยมาแล้วครับศอกขวาของไก่เดือยเพชรอ้าวเจอหมัดสวน ไก่เดือยเพชรพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาดูครับโอ้ยเจอยอดวิทยาโต้
โอ้แลกกันแบบนี้ต้องดูว่าใครจะหลับครับ
มาแล้วฮะ โอ้โหดูครับ ยอดวิทยา ความสูงความยาวของยอดวิทยานั้นยังสร้างปัญหาให้กับไก่เดือยเพชรไม่ได้นะครับดูครับไก่เดือยเพชรพยายามเบียดเข้าไป
วันนี้มาดุเหลือเกินครับไก่เดือยเพชร
ขวาต่อขวาครับคนละดอกคนละที เบียดเข้าไปศอกซ้ายสวย ล็อกในพยายามจะกดลงมาตีครับยอดวิทยา เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ ท่านผู้ชมกลับมาที่แม็กซ์มวยไทยกันอีกครั้งครับนี่ครับ สนามแห่งนี้นั้นโอ้โหดูครับ สร้างปรากฏการณ์ให้แฟนมวยนั้นประทับใจมาแล้วหลายต่อหลายไฟท์ครับ TheChampion มวยไทยตัดเชือกครั้งที่ 27 นะครับดูครับโอ้ยศอกซ้าย เอาละครับยกแรกผ่านไป แก้เกมกันเป็นการใหญ่แล้วครับ
ยอดวิทยาอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับยกแรกนี่ต้องบอกว่ารับอาวุธไก่เดือยทองนี่ไปค่อนข้างเยอะครับ
อ้าวกรรมการเช็ดไม้เช็ดมือเช็ดนวมก่อนสับมือให้ชกครับ ยกที่2เริ่มขึ้นยอดวิทยาเบียดเข้ามาไก่เดือยเพชรพยายามจะล็อกล่างโอ้ยดูครับล็อกใน พยายามจะใส่เข่าแล้วครับนี่ครับประเภทสูงยาวเข่าดี
อ้าวจับในได้ครับยอดวิทยา แข้ง โอ้ไก่เดือยเพชรนี่มีโต้เหมือนกันครับ
นี่ก็พยายามจะต่อยในเกมของตัวเองโอ้แต่เจอไก่เดือยเพชรนั้นตัดล่างครับ ต้องลุยต้องแลกแล้วครับยอดวิทยาเบียดเข้าไปอาศัยความยาวความใหญ่เบียดและขวางตี อ้าว
อยู่เฉยไม่ได้ครับยอดวิทยาต้องเดินเข้าหาครับ จับในเอ๊ะ เป็นไงครับ
โอ้
อุ้ยเข่าขวา ล็อกมาตีอีกที ไก่เดือยเพชรโต้เหมือนกันครับ
อ้าวความยาวความใหญ่ของยอดวิทยาจะสร้างปัญหาให้ไก่เดือยเพชรหรือเปล่าดูครับโอ้ยออกมาต่อยในเกมของตัวเองแล้วครับยอดวิทยาเบียดเข้ามาไก่เดือยเพชรพยายามจะต่อยหมัด
เนี่ยครับไล่แขนอยู่เลยครับยอดวิทยา ยังแทงไม่ได้อ้าว ไก่เดือยเพชรนี่หลักเหลี่ยมนี่ใช้ได้เลยครับ
เอา อีกฝ่ายหนึ่งมีเหลี่ยมตัวอีกฝ่ายหนึ่งมีวงใน ยอดวิทยานั้นจับในแล้วตีได้เนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยครับ
เดินต่อครับยอดวิทยาท้อไม่ได้ครับโอ้
โอ้ ย เอา เหลี่ยมตัวกับเข่าวงในเจอแข้งเจอหมัดสวนกันแล้วครับโอ้ย เอาไก่เดือยเพชรโอ้ย
อย่ายุบอย่าช้อนนะไก่เดือยเพชรโอ้
มาเป็นชุดเหมือนกันครับ ยอดวิทยาเบียดเข้ามาไก่เดือยเพชรต่อยลำตัว ยอดวิทยาขวางไว้ ขวางและเสียบ
โอ้วงในนี่ทำได้ดีกว่าชัดเจนครับยอดวิทยาโอ้ทีบ โอ
อ้าวโอ้ย
้
ดูครับจังหวะเข้าได้เข้าเข็มยอดวิทยา
โอ้ชกได้ตามเกมของตัวเองครับยอดวิทยา
อ้าว ไก่เดือยเพชรพยายามจะสาวหมัดต้องแก้ด้วยหมัดแล้วครับ ยอดวิทยากดลงมาแล้วแทง
โอ้ เข่าขวาจังหวะนี้ประทับใจโอ้โหหนักๆทั้งนั้น
อ้าว ไก่เดือยเพชรล็อกแล้วตี นี่ครับพยายามจะโต้เหมือนกันครับไก่เดือยเพชร โอ้สนุกจริงๆครับ
โอ้ไก่อ่อนน้ำอ่อนนมนี่ต้องบอกว่าเรียบร้อยนะครับ
นี่คือความมันของ TheChampion มวยไทยตัดเชือกไก่เดือยเพชรเบียดเข้าไป ยังไม่ละความพยายาม ยอดวิทยาล็อกไว้ล็อกไว้เจอเข่าไก่เดือยเพชรเข้าไปมาตี เอาตี
อ้าวยอดวิทยาโอ้
โอ้ นี่ครับความสนุกของ TheChampion มวยไทยตัดเชือก อย่างที่คุณกิติพงศ์บอกครับ อย่าอ่อนน้ำอ่อนนมนะครับ หมดยกที่2ครับ กลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับนี่คือ TheChampion มวยไทยตัดเชือกความมันความเร้าใจความสนุกครับพบกันทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับที่แม็กซ์สเตเดียมแห่งนี้ครับโอ้โห ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 27 ครับ
ครับไปดูภาพช้าในยกที่ผ่านมาครับเกิดอะไรขึ้น ยอดวิทยานี่โอ้โหเดินเข้าหาครับเปิดเกมบู๊เต็มตัวครับมีหมัดโอ้โหแล้วเจอแข้งของไก่เดือยเพชรสวน
โอ้
จากนี้เข้าจับในได้ครับ แล้วต้องบอกว่าใส่กันไม่ยั้งเลยครับ
โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเหลืออีก3นาที
ครับต้องดูว่าระหว่างอุดรกับชลบุรีนี่ใครจะเบียดเข้าป้ายได้ครับ
โอ้โห ครับแล้วก็เรียนท่านผู้ชมนะครับว่า TheChampion มวยไทยตัดเชือกนั้นเราจะคัดนักมวย4คนมาแข่งขันนะครับโดยวิธีการจับฉลากแล้วก็รอบแรกนั้นหาผู้ชนะเข้าไปชิงชนะเลิศ โดยรอบชิงชนะเลิศนั้นมีเงิน 50,000 บาทนะครับพร้อมเข็มขัดแชมป์ ถ้ามีการเสมอกันใน3ยกเราจะมียก sudden death นะครับ ยกที่3ยกสุดท้าย
ยอดวิทยาอยู่เฉยไม่ได้ครับต้องเปิดเกมเดินเข้าหาครับ จับในเข้า
พยายามจะขวางหน้าแล้วตีอาศัยความยาวความใหญ่ครับยอดวิทยาต้องต่อยในเกมของตัวเองที่ตัวเองถนัดนะครับยอดวิทยา
จับในนี่ทำได้ดีกว่าชัดเจนครับยอดวิทยาเอา ไก่เดือยเพชรนี่ก็มีโต้เหมือนกันครับ
อ้าวโอ้ยหบตี เอาละครับคนละดอกคนละทีอยู่ที่การยืนระยะด้วยอ้าวสวนหมัดแม่ได้เสียวเลยครับ
โค้งสุดท้ายวัดกันที่พละกำลังครับโดนต่อโดนนี่ใครจะทนได้ครับ
โอ้ยมาแล้วครับ ยอดวิทยาพยายามจะมีศอกในขณะที่ทางฝั่งของไก่เดือยเพชรนั้นมีหมัด สวนกันคนละดอกคนละที ใครดีใครอยู่ครับดูครับศอกซ้าย
โอ้ปักหลักแรกอาวุธให้ตายไปข้างครับ
โอ้
โอ้แข้งขวา โอ้คาไว้เลยครับ
โอ้ย มีสิทธิ์ sudden death อีกแล้วครับดูครับโอ้ย เสมอกันมีต่อยกที่4ครับ
เดินต่อครับยอดวิทยา
โอ้ เอามาคนละดอกคนละทีใครดีใครอยู่ โอ้ยเสียบเข่าซ้ายแล้วคาตั้งกำแพงสวยครับ ไก่เดือยเพชร อ้าวยอดวิทยาเบียดเข้ามา
ถอไม่ได้ครับยอดวิทยาต้องเดินเข้าหาครับ อู้แข้งขวาเนี่ยต้องบอกว่า แน่นอนจริงๆครับสำหรับไก่เดือยเพชร
โอ้ย ล็อกในพยายามประกบไว้ครับ เบียดเข้าหาอีกเจอเข่า ล็อกในยอดวิทยากดลงมาโอ้ยยังตีไม่ถนัดครับ อยู่ในช่วงปลายยกวางแข้งขวาสวย ไก่เดือยเพชรขยับ โอ้ยหมัดกระศอกสวนกันครับ
อ้าวล้มลงไปจังหวะนี้ เดินต่อครับ ยอดวิทยาเอา
โอ้โห ลูกเข้าได้เข้าเข็มดูครับ วางแข้งขวาสวย ยอดวิทยาล็อกไว้ ล็อกแล้วตี ล็อกโอ้พยายามจะใช้เหลี่ยมช่วยครับไก่เดือยเพชร
โอ้ไก่เดือยเพชรเล็กกว่าก็จริงครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมนี่แพรวๆเหลือเกินครับ
โอ้ ศอกขวาของยอดวิทยาศอกซ้ายเบียดเข้าไป ดูครับ โอ้ย พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา โอ้เอาขยับล็อกล่างล็อกล่างตี
เก็บอาวุธเรียบเลยครับไก่เดือยเพชรโอ้โห พลอยวิทยาหมดก๊อกหรือเปล่าครับ
โอ้
เอาขอเสียงเชียร์ดังๆหน่อย เดี๋ยวเราไปชมภาพ HIGHLIGHT ด้านหลังกันนะครับระหว่างรอผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ
โอ้ดูภาพช้าครับ นี่ครับจังหวะปักศอกโอ้โห ขยับเข้ามาและเจอแข้งขวาวางนี่วางทั้งแข้งเลยครับแต่นี่ครับจังหวะนี้ครับเตะ
ซัดกันมันแบบนี้นี่
เห็นกวาดลานครับโอ้สวยงามจริงๆครับ
ออกแน่นอนครับวันนี้
ส่วนใครจะแพ้จะชนะบนเวทีครับ
คุณผู้ชมครับซัดกันมันตั้งแต่เปิดสนาม อย่างนี้มีสิทธิ์ลุ้นโบนัสแน่นอน Ladies and gentlemen, it's time for bonus round. ไปลุ้นครับว่าโบนัสจะแตกหรือไม่ โบนัสทั้งคู่ครับ 5,000 บาท เอาละครับ ตอนนี้เราไปดูผลการตัดสินจากคณะกรรมการดีกว่าครับ After three rounds of action and the winner is เสมอครับ draw เพราะฉะนั้นครับต้องมีการแข่งขันในยกที่ 4
ความมันของ TheChampion มวยไทยตัดเชือกนะครับ ดูตามภาพตามสายตา ผม ย้ำกับแฟนมวยตลอดนะครับว่านี่คือรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือก ถ้ามีการเสมอกัน 3 ยก เราจะมียก sudden death นะครับ เพื่อที่จะหาตัวผู้ชนะ
ครับพูดง่ายๆก็คือชิงดำในยกที่4ครับก็คือใครมีเท่าไหร่ยกนี้ต้องปล่อยให้หมดแล้วครับ
อ้าว ก๊อกสุดท้าย แต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับ ชนะ ต้องไปยืนรอชิงอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อ้าวว่ากันต่อยกที่ 4ยอดวิทยาโอ้โห วงในนั้นเป็นของยอดวิทยานะครับแต่วงนอกนั้นเป็นของไก่เดือยเพชรยอดวิทยาพยายามจะโยนเข่าไก่เดือยเพชรเตะซ้ายและตั้งกำแพงคา
ยังเดินครับยอดวิทยา แต่เขาไม่ติดครับไก่เดือยเพชรนี่โอ้โห
พยายามจะใช้เหลี่ยมครับไก่เดือยเพชร ยอดวิทยาล็อกไว้ไก่เดือยเพชรตี พยายามขยับเข้าไปครับ พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาเจอเข่าของยอดวิทยา ไก่เดือยเพชรเบียดเข้าไป นี่ครับเล็กกว่าแต่โอ้โหเรื่องของหัวจิตหัวใจนี่ไม่ได้เล็กกว่าเลยครับ
เป็นฝ่ายเปิดเกมบุกบ้างครับไก่เดือยเพชรเดินต่อครับอู้แข้งขวา โอ้แข้งขวาออกได้ดีครับไก่เดือยเพชร
โอ้ แล้วก็พยายามจะล้วงบริเวณลำตัวแล้วสลับซ้ายซ้ายบนแล้ววางแข้งขวาสวยครับไก่เดือยเพชร พยายามจะเบียดเข้ามา โอ้ตรงมุมของไก่เดือยเพชรนั้นมีอดีตยอดมวยไทยนะครับแสนชัยน้อยโตโยต้าระยองโอ้ยเจอหมัดขวาดอกนี้เข้าไป อ้าวขยับมาวางแข้งขวายอดวิทยาวางแข้งขวา โอ้ดูครับ เจอหมัด
โอ้ออกแข้งขวาได้ดีครับ ยอดวิทยา ช่วงท้ายมาปล่อยของ3แข้งครับ อุ้ย เอาคืนบ้างครับแทงราคา
โอ้โหคนละดอกคนละทีอ้าวพยายามมา วางแข้งขวา ไก่เดือยเพชรพยายามเบียดเจาะล่างก่อน นี่ครับเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาตลอดครับไก่เดือยเพชร
พี่เลี้ยงต้องสั่งให้เดินแล้วครับไก่เดือยเพชร
โอ้ย ได้ลูกขยันครับ อยู่ที่ อาวุธครับว่าใครจะชนะใจกรรมการ
โอ้โหคู่ขี้สูสีแบบดูไม่ออกนะครับคู่นี้
พยายามขยับครับไก่เดือยเพชร ยอดวิทยาวางแข้งขวาวางแข้งขวาสวยอีกแล้วครับตั้งกำแพงคา แก้ไม่ตกกับแข้งขวาของยอดวิทยา
มาปล่อยของในช่วงท้ายครับยอดวิทยา
ไก่เดือยเพชรวางซ้ายสวย แล้วตั้งกำแพงคา ล็อกในล็อกในล็อกในโอ้ย ดอกสุดท้ายสั่งลาเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้านี่ครับ
เอาไปชมภาพ HIGHLIGHT ด้านหลังกันนะครับ
แทงเขาคาแล้วนี่ก็พยายามจะสวนด้วยหมัดแม่แต่คลอบไปนิดนะครับ
รอบนี้ต้องมีการ แพ้ชนะเกิดขึ้นแล้วครับ
คนละดอกคนละที แล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหเจอหมัดขวาออกอาการให้เห็นเลยครับยอดวิทยาเดี๋ยวเรามาดูครับผลการตัดสินเป็นอย่างไร
คุณผู้ชมครับสำหรับคู่ที่จะเข้าไปชิงเข็มขัดนะครับจำเป็นต้องมีการตัดสินแพ้ชนะครับจึงมียกที่ 4 เกิดขึ้นครับและตอนนี้ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ After three round, after one round action, and the winner is Red Corner ยอดวิทยา ส.ศิริลักษณ์ครับ เอาละครับยอดวิทยา ส.ศิริลักษณ์นะครับหรือยมทูตน้อยจากแดนอีสานครับจะเข้าไปชิงเข็มขัดแชมเปี้ยน TheChampion มวยไทยตัดเชือกในคู่ที่ 5 ครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวกลับมาระเบิดความมันกันต่อเพราะนี่คือ TheChampion มวยไทยตัดเชือก